น่ะก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกท่านทุกคนด้วยนะคะ อยู่ในปันปัน Channel ตอนนี้ น้องของเรากำลังเต้นให้ดู น้องเราบอกว่าให้ทำคลิปเต้นก็โอเค อ่ะมาเต้นไป เดี๋ยวเอาเพลงให้เองโอ้เดี๋ยว มาแป๊บนึงทุกคนตอนนี้ต้องปิดไฟก่อนนะ อ่ะมองไฟตรงนั้น
ถ่ายไปที่ข้างฝาสิลูก
อ่ะอันนี้น้องนะ ทุก ในกล้องอาจจะไม่เห็นแต่
จะฉายโดนหน้านะ
พี่อะเห็น
เรียนอย่าฉายโดนหน้ากันไม่ได้นะเดี๋ยวตาบอด
เนี่ ยน้อง โอ้ไม่เห็นหรอก
บอก
โอเคทุกคนไฟดับนะ
ตายที่ สอง ดู
อ่ะทุกคนเมื่อกี้ไฟดับนะคะอ่ะมาเต้นต่อ
ดู
อ่ะตอนนี้จะตัดไปที่ A E I O U กันเลยนะ
เป็นไร
อันนี้คืออะไรไม่รู้นะ
เป็นไร เอ๊ะ
อันนี้ถ่ายไปเฉยๆ
อะไรดูคุณหน้าเบี้ยวๆหน่อย
ไม่เป็นไร
มาเอาถ่ายคลิปเดี๋ยวจะตก เมื่อกี้เป็นอะไรไม่รู้
โอ้โหลูกพ่อ ซันตู้ ซันตู้กับซันตี้
ระวังมันเหยียบเดี๋ยวนะพี่ปานเอาโอ้หลบไปที่ข้างๆหน่อย
ซันตู้กับซันตี้
กินเตี๋ยวก็เร็ว อันไหนของพี่ปัน
อันนี้ ของพี่ปัน
นี่อันนี้ของพี่ปันอยู่นี่ โอ้โหปันหอมจ้ะ
จะกินข้าวหรือจะมาถ่ายคลิปกันแน่ฮะ
เออจะกินข้าวจะมาหาคลิปกันแน่